ครับผม
เอ่อวิธีที่ง่ายที่สุดในการจัดการที่จิตฟุ้งซ่านหรือจิตส่งออกนอกอะไรเงี้ยครับ มีง่ายๆยังไงบ้างครับ
ง่ายๆวิธีง่ายๆในการจัดการที่ใจมันหรือจิตใจมันส่งออกนอกมันฟุ้งซ่านมันคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นใช่ไหม หลักการมันก่อนผมไม่รู้ว่าวิธีไหนง่ายตัวใครตัวมัน คือวิธีแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมความชอบความไม่ชอบแต่ละคนแตกต่างกัน แต่หลักการเนี่ยมันคือว่าจะทำยังไงให้กลับมาสู่กับความเป็นจริงที่ปรากฏขึ้นอยู่ตรงหน้า หลักๆแล้วอ่ะสิ่งที่มันไม่เคยโกหกหลอกลวงเราเลยเราสามารถดึงกลับมาได้ใช้งานได้คือร่างกาย ร่างกายเนี่ยสำคัญมากดันเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมนุษย์มีความสุดยอดมีความศักดิ์สิทธิ์มากเพราะมีร่างกายเทพเทวดาอย่างอื่นมันไม่มีร่างกายมันไม่รู้จะเอาอะไรกลับมาไม่มีฐานที่อยู่หรือเราเรียกว่ากรรมฐานนั่นแหละ มันไม่มีที่อยู่นะมันยากแต่พอมนุษย์จะมีร่างกายเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องรู้วิธีการอะไรงงสารพัดวิธีไม่รู้ขอให้ทับกลับมาสู่ร่างกายให้ได้แค่นี้มันจะลดความฟุ้งซ่านลงไปได้ ทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกร่างกายเยอะๆแหมรู้สึกร่างกายเยอะๆนั่งเฉยๆคิดไปเรื่อยฟุ้งซ่านไปเรื่อยโอ้ตายแล้วเมียคนที่สองเรามันนู่นไปมาอกหักอะไรไปเรื่อยนึกออกปะมันจะไปเรื่อยๆเลย บางทีมันแค่กลับมาสู่ร่างกายเช่น เห็นไหมกลับมาสู่ร่างกายแล้ว ถ้าเป็นเบาๆเรื่องเมียคนที่สองที่ผ่านมาแล้วยี่สิบปีมันจะไปได้เร็ว ก็จบแต่ถ้าเพิ่งอกหักเมื่อเดือนที่แล้ว โอ้ยไม่รอดยังมาอยู่มันยังหลอนอยู่นึกออกไหมเพราะนั้นเราจะทำยังไงให้ย้ายความรู้สึกกลับมาร่างกายได้มากขึ้นอาจจะลุกขึ้นมาเดิน มาทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำไงให้มันเหนื่อยทำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้กลับมาสู่ฐานกายให้ดีที่สุดร่างกายมันน่ารักมากคือมันไม่โกหกเรา เดี๋ยวชัวร์สุดมันจะไม่ฟุ้งซ่าน ดูหนังดูละครดูทีวีแล้วแล้วฟุ้งซ่านเนี่ยเป็นไปได้นะส่งจิตออกนอกใช่ป่ะอินกับตัวละครหน้ามันไส้กูอยู่ตบแม่งแล้วอย่างเงี้ย ส่งจิตออกนอกใช่ป่ะเราชอบคิดว่าการดูทีวีดูหนังเนี่ยแล้วมันเป็นการทำสมาธิแต่มันเป็นการสมาธิแบบอ่อนๆเขาเรียกว่าเป็นการทำคณิกะสมาธิเนาะเป็นการส่งจิตออกนอกเหมือนกัน ดูหนังดูละครดูเวทีแล้วมันสามารถย้อนกลับมาทำกรรมฐานได้ไหม ได้คือเวลาดูปุ๊บอินเฮ้ยอินเว้ยเฮ้ยอยากตบอืมเกิดเลยกลับมาสู่ความเป็นจริง กับร่างกายเรามันจะฟ้องเลยเวลาที่แบบกำลังแบบดีเดือดมันเฮ้ยทำไมคุณทำหน้าอย่างนี้วะอะไรเงี้ย เวลาแบบไล่ล่ากันยิงโอ้ขับรถมันตื่นเต้นตุบตับตุบตับมันเว้ยเอ้าเฮ้ยกลับมารู้ตัวเฮ้ยเป็นไรวะอย่างเงี้ยมารู้ตัวมันยังสนุกอยู่ได้นะยังสนุกอยู่เลยแต่เราจะรู้ว่าสิ่งนั้นน่ะคือการแสดง เห็นไหมการแสดงเรารู้สึกตัวด้วยตื่นเต้นมันเร้าใจเวลาเศร้าโอ้นางเอกโดนโตน่าสงสารอะไรเงี้ยเอา อ่ะนั่นมันการละครนะเข้าใจได้ยังสนุกอยู่ แต่เข้าใจรู้จิตใจมัน มันเกิดมันจะฟ้องอ่ะเวลาตื่นเต้นหัวใจก็ตุบตับตุบตับตุบตับมันมันมันโอ้มันเว้ยอะไรเงี้ยเวลาเศร้าก็หดหู่บางทีดูด้วยน้ำตาไหลเงี้ย อินมากน้ำตาไหลเอ้าน้ำตาไหลอ่ะขอให้รู้ตัว มันจะกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้นเลยประมาณนี้ครับใช้ร่างกายเยอะๆอย่าขี้เกียจ คนเราขี้เกียจนั่นแหละพอเราขี้เกียจแล้วมันไม่มีเครื่องอยู่อ่ะแล้วเราก็บอกโอ้ยเดี๋ยวฉันดูจิตเอา เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวฉันจะดูตามความโกรธเอาอะไรเงี้ยไม่มันขี้เกียจ เห็นปะไม่มีทางเอาชนะได้หรอกอย่าขี้เกียจครับใช้ร่างกายเยอะๆทำนู่นทำนี่เยอะๆอะไรเงี้ยมีประโยชน์แล้วมันจะไม่ฟุ้งซ่านแล้วอ้าวผิวนะหายไปแล้ว แล้วเอาอยู่นี่ <laughs> แล้วพอเราไม่มันไม่มีพื้นที่ให้กับความคิดเยอะหรอกไหมฮะเพราะเรามัวแต่ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำอะไรอย่างเงี้ยออกไปนู่นทำทั้งทานบารมีใช่ไหมทำนู่นทำนี่ทำอะไรตลอดเวลาช่วยเหลือผู้คนหยิบยกใช้ร่างกายใช่ไหม การทำสมาธิมันจะง่าย สมาธิมันจะง่ายคือมันตัดปริโภทออกตัดความวุ่นวายใจตัดเรื่องราวเรื่องนี้ออกได้จากการใช้ร่างกายเยอะๆการทำกิจกรรมต่างๆเยอะๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตทำประโยชน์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 เยอะๆเนี่ยใจมันจะสบายๆเพราะมันไม่มีเวลาหรือไม่มีจิตใจไปคิดเรื่องอื่นที่มันฟุ้งซ่านไร้สาระ บางทีแค่ดูคอนเทนต์อะไรที่แบบเถียงอะไรกันวะอย่างเงี้ยเห็นป่ะมันจะเถียงกันอยู่นั่นแหละธรรมะคืออะไรแล้วรู้แบบปวดหัว มันก็จะแบบขี้เกียจดูอ่ะเพราะรู้สึกว่าดูไปแล้วแบบได้อะไรวะจากเรื่องเนี้ย นึกออกไหมมันไม่ได้อะไรไม่ดูละเห็นไหมมันจะทำให้ใจเราไม่ไม่ฟุ้ง มันจะอยู่กับความเป็นจริงตรงหน้ามากขึ้นจัดการแก้ไขปัญหาตรงหน้ามากขึ้น เวลาทำสมาธิมันจะง่าย มันจะสบายเพราะมันไม่มีเรื่องในนี้เยอะอะไรเงี้ยเคลียร์พวกนี้ให้เป็นอะไรเงี้ยครับมีประโยชน์ต่อสมาธิแล้วพอมีประโยชน์ต่อสมาธิสมาธิก็เกื้อหนุนทำให้เราเกิดปัญญาได้โดยง่ายใช่ไหม
อ๋อก็ก็คือ